มีอบต.แห่งหนึ่งที่ปทุมธานีปรากฏว่าทำจัดซื้อแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายเนี่ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยทั้งหมด
ครับ
สิบห้าเออสิบเจ็ด เครื่อง แล้วมันทำมาจากสแตนเลสแต่ทีนี้เนี่ยโอเคมันก็ทนทานมันก็คงแข็งแรงอะนะแต่ลงทุนไปตั้งงบเพื่อจัดซื้อมาทั้งหมด
ครับ
สามสิบ ล้าน
โอ้โฮ
ถามว่า สามสิบ ล้านบาท กับการได้มาซึ่งเครื่องออกกำลังกายอันเนี้ย มันคุ้มไหม
อืม
หรือมันมีอะไรที่เราจะต้องอยากรู้เพิ่มเติมหรือเปล่านะครับอ่ะตั้งต้นก่อนมีเพจเนี่ย เพจฝาหมาเฝ้าบ้านที่เขาก็จะมักจะตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับ ใช้เงินทำโน่นทำนี่ทำนั่นนะครับ หมาเฝ้าบ้านก็โพสต์ภาพเครื่องออกกำลังกายพร้อมข้อความว่า สิบห้า ชุดก็คือ สิบเจ็ด เครื่อง สามสิบ ล้านบาทนะครับบอกว่าเครื่องออกกำลังกาย จัดซื้อโดยอบต.แห่งหนึ่งที่จังหวัดปทุมธานีนะครับงบอ่ะถ้าเกิดว่าเอาเอาตัวเลขเป๊ะๆนะ ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามพันบาทนะครับอืมเนี่ยแล้วก็ติดตั้งเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ไปดูหน่อยซิว่าเอ้ยจริงหรือเปล่า
เออ
ว่าเขาติดตั้งตรงไหนอะไรยังไงนะปรากฏว่าทางนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปนะครับ เอ่อเป็นเครื่องออกกำลังกายที่อยู่ด้านหน้าของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับคือเครื่องออกกำลังกายทั้งหมดเออมันก็คงทนทานจริงๆแหละ
อืม
มันทำมาจากสแตนเลสนะครับ
อ๋อ
มีทั้งชุดเดินอากาศมีทั้งม้าโยกเออก็มีหลายอย่างให้ได้เล่นนะครับเผื่อว่าชอบแล้วแต่ว่าชอบที่จะเล่นแบบไหนนะครับทีนี้เนี่ยชาวบ้าน
ครับ
ไม่เห็นมีใครมาเล่นเลยเนาะแต่เราเจอชาวบ้านนะแล้วเจอชาวบ้านครับชาวบ้านก็บอกว่าเออเห็นแล้วแหละว่าไอ้เครื่องออกกำลังกายชุดนี้เพิ่งจะเอามาติดตั้งเนี่ยเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วคุณนักข่าวมาตอนนี้มันก็ไม่มาไม่มีใครเล่นสิมันร้อน
เออ
อ้าวแล้วเขามาตอนไหนอะพี่เขาก็จะมาตอนแบบโน่นออกกำลังกายกันช่วงเย็นๆคนจะมาเล่นกันเยอะเลยจริงๆนักข่าวควรจะต้องกลับไปอีกสักรอบไหม
เดี๋ยว ๆ ๆ พี่โจ
ดู
แต่ถ้าดูจากเงาอะ นี่ไม่ใช่เที่ยงนะ นี่ก็บ่ายแก่ ๆ แล้วนะ
ก็มันยังมีแดดไงก็ที่เขาบอกว่าคนจะมาตอนที่แดดร่มลมตกแล้ว
อ๋อ ครับ
เออมันก็คงอ่ะก็ก็ถ้ามองเป็นธรรมนะไม่มีใครออกมาออกกำลังกายกลางแดดร้อนขนาดนี้หรอกไหม
อืมก็
ก็ถ้าเย็นๆน่ะจะมีก็เลยแบบเออจริงๆถ้าเราลงพื้นที่ไปดูตอนเย็นๆสักรอบก็น่าจะดีนะครับ
ครับ
จะได้เห็นว่าคนมาออกกำลังกายแล้วการใช้การโยกเนี่ยมันเป็นยังไง
อา
แต่ในมุมของประโยชน์เรื่องหนึ่งมุมของราคา มุมของราคาชาวบ้านคนนี้บอกตกใจโอ้โหจริงหรือเปล่าเนี่ยสามสิบล้านเหรอมันแพงเกินไปหรือเปล่าครับ
ค่ะแพงไหมมันก็แพงอยู่นะถ้าแบบตกตกแบบชิ้นละแสนอะ ในความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่รู้ไงว่าเขาแบบดึงลงมาจากของอบตเราก็ไม่รู้ไงอันเนี้ย
อืม ใช่ ครับอืม แต่บาง
แต่ว่าถ้าประชาชนทั่วทั่วไปอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่ามันก็แพงแหละพี่
เอออ่ะก็เลยบอกไงครับว่าในมุมของราคา สามสิบ ล้าน คือถ้าไม่ชี้แจงก็จะไม่รู้หรอกว่าไออุปกรณ์เครื่องมือแต่ละเครื่องเนี่ยมันใช้เงินแต่ละเครื่องเนี่ยเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้ามัน สิบเจ็ด เครื่อง
ครับ
สามสิบ ล้านเนี่ยโอ้โหเครื่องหนึ่งก็แพงอยู่เนอะใช่ไหมครับ
เออ
แถวแถวบ้านคุณผู้ชมมีไหมไอ้เครื่องออกกำลังกายแบบนี้แต่ผมเคยเห็นแถวบ้านผมก็มีนะแต่มันไม่ได้ทำแบบพรีเมียมทำดีแบบสแตนเลสไง
ฮะ ครับ
แล้วมันจำเป็นต้องทำจากสแตนเลสไหมก็เพื่อไม่เป็นสนิมปะครับ
อืม
เออทีเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะรอฟังคำชี้แจงผมเชื่อว่ามันต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
แล้วถ้าจะให้ดีคืออยากเห็นภาพตอนคนเล่นน่ะ
ผมอยากฝากทีมข่าวไปอีกที่หนึ่งได้ไหมฮะ
ครับ
รัชดาภิเษกครับ ถ้ามาแถวแถวแยกที่ตัดกับลาดพร้าว มันจะมีอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่ริมถนน
ครับ
นะฮะ แต่ที่ผมสังเกตก็คือว่า คือถ้าคุณเล่นอย่างเดินอากาศเนี่ย
อืม
พี่โจ แล้วเผลอล้มเนี่ย หัวพาดลงไปที่ถนนเลยนะฮะ
ครับ
คือฟุตบาทมันแคบนิดเดียวเอง แต่มีอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่ริมถนน
เออ
ก็เลยอยากถามเหมือนกันว่าเออบางทีบางจุดเนี่ยมันเหมาะหรือเปล่าในการติดตั้งเอาไว้ใช้งาน
ครับ
นะครับ
คุณผู้ชมครับดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะครับที่สำคัญถ้าใครไม่อยากจะพลาดข่าวนะครับกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับจะได้มีการแจ้งเตือนกันและคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าววันนิวเชื่อมั่นในข่าวมั่นใจวันนิวส์ครับ